วงเล่าเมาข่าว
เอามาเมาเน้นช่วงที่ 2 <laughs> เดี๋ยวจะขอพาลุงนุ้ยไปดูเรื่องนี้
จ้ะ เน้นช่วงที่สอง นะ อืม อ่า
เป็นเรื่องของทางศาลฏีกาเขาตัดสินแล้วก็สั่งปรับพระเกษมนะ
ค่ะพระเกษม
พระเกษมนี่ชื่อดังพอสมควรนะพระเกษมอาจินนสีโลนะ
ครับ ครับ
สั่งปรับเพราะอะไรพระเกษมเนี่ยจู่ๆเข้าไปนั่งแล้วก็ไปตบศีรษะเป็นพระจำลองพระพุทธชินราชไงเพราะว่าคนไทยเราก็พระพุทธรูปจำลองทุกองค์เนี่ยเรานับถือว่าเป็นตัวแทนของ
ครับ พระ ครับ นับถือ ครับ
พระพุทธเจ้าอยู่แล้วนะคะก็
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็เลยมีการร้องเรียนกันมาแล้วก็ศาลก็สั่งปรับไปแล้วว่าไม่มีความผิดนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยค่ะเมื่อเวลา 10:30 น.เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะศาลจังหวัดหล่มสักค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยค่ะผู้พิพากษาเนี่ยได้นั่งบัลลังก์อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา
ครับ ครับ ครับ
คดีที่นายอินทพรจันเอี่ยมนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะเป็นผู้เสียหายนะแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจที่สถานีตำรวจภูธรน้ำหนาวนี่แหละให้ดำเนินคดีกับพระเกษมอาจินนสีโลแห่งที่พักสงฆ์สามแยกบ้านห้วยยางทองตำบลวังกวางอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ครับ ครับ ครับ
ในข้อหาดูหมิ่นเหยียดหยามศาสนวัตถุจนเป็นข่าวคึกโครมตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมปี 2551 นะคะแล้วก็ทางศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาเมื่อวันที่
ครับ
19 กุมภาพันธ์ปี 2553ให้ยกฟ้องต่อมาเนี่ยอัยการจังหวัดหล่มสักเนี่ยค่ะอุทธรณ์และก็ศาลอุทธรณ์ภาค
ครับ
6 เนี่ยมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ 13 มีนาคมปี 2555 ว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ครับ
206 การกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นความผิดหลายกรรมต่างกรรมต่างวาระนะก็ให้ลงโทษ
อ่า
ทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยตามมาตรา
ครับ
91 นะคะก็ให้จำคุกกระทงละ
ครับ
1 ปี และก็ปรับกระทงละ
อืม
10,000 บาทรวม 2 กระทงเนี่ยจำคุกไป
ครับ
2 ปีและก็ปรับ
ครับ
20,000 บาทโทษจำคุกให้รอลงโทษไว้มีกำหนด
ครับ
2 ปี
ครับ
ขณะนี้จำเลยก็ยื่นฎีกาเพื่อที่จะต่อสู้คดีนะคะแต่พอมาส่วนในส่วนของศาลฎีกาเนี่ยพิพากษาแล้วเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
พินิจพิเคราะห์แล้วเนี่ยในส่วนของพระเกษมเนี่ยมีความผิดจริงแหละแต่ว่าด้วยความว่าก็ก่อนหน้านี้ก็เคยยอมความสู้คดีกันมาแล้วนะก็เลยลดโทษบอกว่าถ้าจะจำคุก2
ครับ อืม
ปีแล้วก็ปรับ 20,000 บาทมันมากไปนะซึ่งในส่วนของพระเกษมเนี่ยก็ยอมจ่ายไปแล้วนะ
อ่า
20,000 บาท
อ่า 20,000
แต่ว่าทางศาลฎีกาก็พินิจพิเคราะห์แล้วก็ลดโทษบอกว่าให้ปรับลดเหลือแค่กระทงละ 2,000 บาทนะคะซึ่ง
อืม
พระเกษมเนี่ยก็คือเป็นพระไงก็เลยว่าโอเคก็ยินดีจ่ายละก่อนหน้านี้จ่ายไปแล้ว
ครับ
20,000 ทีนี้มาปรับแค่
เออ
2,000 ก็เหลือเงินอยู่ 18,000 แต่ว่าเป็นพระจะรับเงินคืนก็ไม่ได้
18,000 แล้วไปไหนอ่ะ เออ
ก็ให้เป็นยกเป็นสมบัติของหลวงแล้วกัน เพราะว่าจะต้องใช้เวลาประมาณสัก5
เออ
ปีมันถึงจะได้เงินคืนได้ไงก็เลยว่างั้นยกไปให้หลวงละกันนะ
เออ อ๋อ ครับ
ทีนี้พระเกษมท่านก็บอกว่าความผิดทั้งหมดที่ตัวเองโดนเนี่ยทางศาลฎีกาพิพากษามาเนี่ยเป็นความผิดทางโลกแต่ถ้าทางธรรมทางวินัยมั่นใจว่าตัวเองไม่ผิดเดี๋ยวไปฟังเสียงพระเกษมกันค่ะ
ครับ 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 ศาลเขาว่ายังไงอ่ะเมื่อกี้
ศาลแก้พิพากษาแก้ฮะเป็น 2,000บาท
ลดโทษลงนิดนึง
ฮะ
โทษจำคุกไม่มี
ก็จะพูดว่ามี
แต่ มันมีผิดกฎหมายอยู่เพราะว่าไปกวน รูปปั้นเขา เพราะรูปปั้นมีคนถือทั่วแผ่นดิน ก็เลยเป็นผิดกฎหมายเลยปรับไป 2,000 ใช่ไหม
ฮะปรับไป2,000
แล้วทีนี้
ถือว่าการนำสืบเป็นประโยชน์
คือโทษจำคุกไม่มีเลย
ค่ะก็นี่เป็นคำให้สัมภาษณ์ของพระเกษมนะคะก็พระเกษมก็เลยทิ้งประเด็นไว้นิดหนึ่งไงลุงนึกว่าโอ้โหเนี่ยแค่ไปทำแบบนั้นก็โดนปรับลงโทษทางกฎหมายซะแบบนี้ที่พระ
ครับ เนี่ย อืม
โอ้โหเต็มบ้านเต็มเมืองเลยที่แบบยากจนอยู่พอมาบวชแล้วร่ำรวยเนี่ยไปตรวจทรัพย์สินเขาหน่อยสิอยากให้มีการจัดตั้งศาลสงฆ์ขึ้นมาเพื่อจะได้มีการตรวจสอบพระเพราะว่าก็มั่นใจแล้วว่าคงมีพระที่
อ่า อืม อืม อืม
มีพฤติกรรมที่ไม่ดีอีกเยอะแยะไปตรวจสอบหน่อยละกันทิ้งประเด็นไว้แบบนี้
อ่า ถึงก็ถึงไปหน่อยนะครับอ้าวไปดูตรงนั้นขึ้นมาแล้วลุงก็จะ
ค่ะ
เตือนบ้างตอนนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้วนะ
ค่ะ
หน้าหนาวขึ้นมาจากนี้อากาศจะแห้งใช่ไหมมัน
ลมโชยเย็นเลยแหละ
ลมโชย แล้วก็ทีนี้มันเกิดปัญหาว่าถ้าเกิด พอมันแห้งขึ้นมาปั๊บขึ้นมาเนี่ยมันใครจุดไฟขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
มันก็พลึบพลับพลึบพลับขึ้นมาเลยแล้วก็ลา
ติดไว้เลยแล้ว
เข้าป่าเข้าดงไปเลย
เข้าป่าเข้าดงเผาไปหมดเลย
<laughs> ขอหมดแล้วนะครับเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเขาเรียกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเกิดเพลิงไหม้ ตอซังข้าวนะ
ค่ะ
บริเวณทุ่งนาท้ายหมู่บ้านสวยนอกนะครับหมู่ที่3ตำบลไม้ในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะฮะ
ค่ะ
ขณะนี้กำลังลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงรีบรุด นะครับไปดำเนินการนะครับไปที่จะดับเพลิง
รีบ รีบไปดับเพลิงให้ค่ะ
ใช้รถไปประมาณ2คันนะ
ค่ะ
รถดับเพลิงจากพื้นที่ข้างเคียงอีกจำนวนอีก2คันพร้อมมาทั้งหมดนี้ก็ประสานงานเจ้าหน้าที่กู้ภัย31
ค่ะ
จุดของพิมายเนี่ยเข้ามาช่วยกำลังในการช่วยเหลือการดับเพลิงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อถึงที่เกิดเหตุพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้ตอซังข้าวจากเกษตรกรที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็ได้ลุกลามต่อเนื่องไปยังพื้นที่ข้างเคียงที่เป็นตอซังข้าว
อืม ค่ะ
ด้วยเช่นกันเห็นไหมเนี่ยนะ
ค่ะ
โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเพลิงได้ลุกไหม้ตอซังข้าวเป็นเนื้อที่กว่า6ไร่
ค่ะ
และใกล้กันก็ยังพบว่ามีบ้านเรือนประชาชนอยู่อีกประมาณ5หลังนะที่อยู่ติดกับเพลิงที่กำลังจะลุกไหม้อยู่นะ
อืม ค่ะค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงได้เร่งระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้แต่เป็นไปได้อย่างเป็นไปได้ยากนะครับเนื่องจากว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นที่โล่งประกอบด้วยมีลมกันโชกแรงอยู่ตลอดเวลานะครับจึงทำให้เพลิงรุนแรงยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยบางส่วนก็ต้องหากิ่งไม้มาช่วยกันฟาด
ค่ะ ค่ะ
ที่บริเวณตรงนั้นดับไฟนะเพื่อทำให้ไฟดับและเจ้าหน้าที่ก็ได้ใช้เวลาประมาณสัก40นาทีจึงสามารถคุมเพลิงไปได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีจากการสอบถามนางแจ้ ชุมรำนะครับอายุ74 ปีเจ้าของบ้านหลังที่เกือบถูกเพลิงไหม้นะ
ค่ะ
เล่าว่าช่วงก่อนเกิดเพลิงไหม้นะครับตรงก็ได้เป็นเห็นคนเดินเรียกเผาหญ้าบริเวณใกล้กับตอซังข้าวนะ
ค่ะ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมาหาหนูนา
เผาไอ้ตอข้าวไงเพื่อที่จะได้ไปหาหนูมาจับกินไปเอาขายมั่ง
สั่งตอข้าวไปเพื่อ หนูจะได้วิ่งออกมาก็จะจับนะหรือจังหวะนั้นก็เกิดลมกรรโชกแรงทำให้
ค่ะ
ไฟนี่ปลิวนะครับไปยังตอซังข้าวที่ทุ่งนาอีกอันหนึ่งนะครับจนทำให้เกิดเพลิงไหม้ในตอซังข้าวดังกล่าวก่อนที่จะโทรศัพท์มาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับบอกทางแจ้งทางอบต.พิมายนางแจ้งกล่าวมาถึงวันนี้คือสื่อก็บอกให้ฟังว่านะนี่ถ้าไม่โทรไปแจ้งมาสงสัยขบฏทั้งบ้านเหมือนกันนะห้าหลังอ่ะ
ค่ะ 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 ต้องเตือนภัยนะเพราะว่าช่วงนี้มันก็หน้าแล้งไงแล้วก็อากาศก็เย็นแล้วก็อากาศก็แห้งพอลมพัดมาแรงๆเนี่ยจุดไฟนิดเดียวหรือว่าคนสูบบุหรี่อ่ะทิ้งก้นบุหรี่ไปแล้วก็เกิดลุกเป็นเพลิงขึ้นมานี่ก็ไหม้ได้
ครับ ใช่ ครับ ก็ช่วยกันดูที่หน่อยนะตอนนี้นะ
ค่ะแต่อย่างบ้านนอกก็เนี่ยที่ศรีสะเกษอ่ะก็มีเผาเหมือนกันแต่ไม่ได้เผาอลังการจนจะไปไหม้บ้านชาวบ้านเผาทุ่งนาเพื่อที่จะทำปลูกแตงโมไงเวลาเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วต่อเหลือแค่ตอซังข้าวก็ไปเผาจุดไฟเผา
แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะ
แต่พื้นที่แคบๆนะก็ควบคุมเพลิงไว้แล้วก็แค่เผาแล้วก็ต้องดูแลให้ได้ด้วยนะ
ครับ อย่าไปจุด ไม่ใช่ไปจุดตามที่เป็นห่วงมากหน้านี้คือมาไปจุดตามถนนน่ะเห็นไหมแล้วก็ไฟมัน
ค่ะ
ขลบถนนวิ่งไปวิ่งมารถจะเกิดอุบัติเหตุชนกัน
ทีนี้แหละควันไฟก็
โอ้อันตรายมากๆนะครับเพราะงั้นช่วยดูแลที่หน่อยนะ
นะ ต้องระวังนะคะ
ครับ
มานี้อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเผาเหมือนกันแต่อันนี้เผาเพราะว่าไม่พอใจไง
เอา
ลุงนุ้ยอ่ะไปประมูลได้งานหลวงมาโอ้โหประมูลก็ต้องได้เงินใช่ไหมแต่มันก็ต้องทำงานรับจ้าง
ครับ ใช่ ใช่
แล้วก็ประมูลแข่งลุงนุ้ยอ่ะประมูลแข่งไม่ได้สู้ไม่ได้เผารถลุงนุ้ยเลย
สู้ไม่ได้ อาจารย์
ให้มันรู้กันไปข้างหนึ่งนะไม่พอใจ <laughs> เรื่องนี้เหตุการณ์นี้ค่ะก็ในส่วนของร้อยตำรวจเอกสมคิดอ่อนจันทร์นะคะเป็นเจ้าพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรคุระบุรีจังหวัดพังงาเนี่ยค่ะก็ได้รับแจ้งนะคะจากคุณวิรัตเดชาเป็นชาวจังหวัดระนองนะคะก็เป็นเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดวริศกิจโยธาและก็เจ้าของร้านระนองคอนกรีตนะคะว่ามีคนร้ายลักลอบเผารถแบ็คโฮนะหมายเลขทะเบียนเนี่ยต่อเต่าคอควาย.44ระนองก็สูญหายไปทั้งคันนั่นแหละโอ้โหเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนร้ายเนี่ย
<laughs> ครับ ครับ ครับ
เขาใช้ กระสอบเหมือนกระสอบใส่ข้าวสารนี่แหละเป็นตัวเชื้อเพลิงเอาไปจุดไว้ตรงห้องเครื่องน้ำมันรถแบ็คโฮไง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็จุดเผาปรากฏว่าพอทางเจ้าที่ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยถึงจะเจอว่าเศษไอ้กับกระสอบใส่ข้าวนี่แหละเป็นตัวจุดชนวนนะเพราะว่ารถแบ็คโฮคันนี้ก็ราคาตั้ง3
ครับ
ล้านบาทเศษเลยนะ
ครับ
ค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยในส่วนของคุณวิรัตเดชาเนี่ยก็บอกว่ามั่นใจเลยแหละว่าจะต้องเป็น
ผู้
คนที่ไปประมูลแข่งกับตัวเองแล้วสู้ตัวเองไม่ได้ก็เลยมีการก่อนหน้านี้มีการขู่ด้วยไง
สู้กัน นะ นะ
ว่า จะต้องปล่อยมือซะให้อีกคนนึงได้ซะไม่งั้นเผารถนะ
ครับ อ่า
เดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณวิรัตเดชากันค่ะ
ซึ่งทางเราก็ไม่คาดคิดว่าเขาจะ ล้ำเส้นขนาดนี้ที่แล้วมาก็มีคือแต่ไม่เคยปะทะกันไม่เคยมีเรื่องราวกันโดยตรงแต่จะเห็นกับผู้รับเหมารายอื่นมีการไป จอดรถปิดดักหน้าขวางรถคนอื่นอะไรต่ออะไรอยู่แล้วนะคะของรายนี้อะค่ะแต่จากทางนี้ไม่เคยโดน
อ๋อ
แต่เพิ่งครั้งนี้อะค่ะจากที่ว่ากุญแจขโมยกุญแจรถตอนมายื่นเอกสารครั้งหนึ่งแล้วเมื่อคืนเนี่ยมาเผารถแมคโคร รถแมคโครที่จอดอยู่หน้างานทำงานโครงการอื่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในโครงการอื่นที่เราได้ไปแล้ว
โครงการที่เขา ค่ะเราระหว่างทำค่ะ
คือก่อนนี้ก็มีการไปที่จะมาของานที่เราจะประมูลใหม่เนี่ยนะก็มีการไปพูดผ่านคนอื่นว่าให้ช่วยพูดกับเรา ว่าจะของานนี้
คือเขาเองก็มีโทรมาคุยแล้วทางเราก็ปฏิเสธไปแล้วว่าเราก็ไม่รู้จะให้ยังไงแล้วนะคะ
นี่ก็เป็นในเรื่องของผู้เสียหายนะคุณวิรัตกับในส่วนของญาติที่ร่วมกันทำธุรกิจอะก็ทางที่ตำรวจเนี่ยได้จะมีการรวบรวมหลักฐานทั้งหมดนะแล้วก็จะมีการตรวจเช็คจากภาพกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อที่จะติดตามจับกุมคนร้ายต่อไปเพราะว่าเชื่อว่าอาจมาจากการขัดแย้งผลประโยชน์ของกลุ่มผู้รับเหมาด้วยกันนี่แหละเหมือนที่ก่อนหน้านี้ไงที่ทางบริษัทของคุณวิรัตเนี่ยไปรับงานนะเสร็จแล้วก็พอออกไปทำงานปุ๊บเนี่ยลูกน้องอ่ะโดนขโมยรถไปแล้วเอาขโมยกุญแจรถไปหลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์ขู่ว่าจะเผารถแบ็คโฮนะพอรถแบ็คโฮเนี่ยไปรับงานในส่วนของหมู่บ้านปรากฏว่าจอดทิ้งไว้ก็โดนเผาศูนย์ทั้งคัน3ล้านบาทนะก็จะต้องมีการติดตามจับกุมไปละนะคะ
ครับ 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 อืม เข้าใจ อืม อืม ครับ อืม สำคัญ3 ล้านบาทนะ ครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเรื่องว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องติดตามไปได้เพราะว่าการข้าม
แต่ทำไมเขาไม่กลัวกฎหมายเลยลุงนุ้ย
กลัวยังไงความโกรธไงเออหรืออาจจะต้องมีอาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลในท้องที่ก็ได้นะ
คือบ้านเราประเทศเราเนี่ยมันจะต้องไม่มีแล้วนะไอ้บ้านป่าเมืองเถื่อนเนี่ย
ใช่ โอ้สมัยก่อน
ยุคนี้เนี่ยจะต้องกำจัดให้หมดเลยนะ
ใช่เห็นชัดเจนว่าขณะนี้เขากำลังรัฐบาลที่กำลังเร่งจริงๆ
นะ ค่ะ ให้กลัวกฎหมายด้วยแล้วก็อย่าทำร้ายกันใครทำผิดจับเลย
ครับ จ้า
เหมือนที่เราล้างบางในส่วนที่ตำรวจเขาล้างบางไงตำรวจที่มีคอร์รัปชันไงที่เด้งแล้วก็ปลดจับกุมคุมขังของท่านอดี
ต้องล้างกันอยู่นะ พวกกังฉินทั้งหลายแหละนะ
ตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกับพวกไงให้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
ได้ ได้นะอันนั้นคือส่วนหนึ่งนะอ้าวลุงนุ้ยนั่นจะพาไปพัทลุงทีนี้ไปดูที่ว่าในพัทลุงมันขณะนี้มันมีขโมยขโจรเกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะที่พัทลุงนะแต่มันก็แปลกนะนี่มันเป็นเรียกเป็นโจรวัยรุ่นนะเป็นโจรวัยรุ่นที่เรียกไปขโมยของในโรงเรียนที่เรียกไปคอยเพื่ออะไรก๊อกน้ำทองเหลือง
อ้าว ค่ะ ไอ้ก๊อกทองเหลืองน้ำเวลาเด็กจะกินน้ำไงตอนเราเด็กๆเปิดวาล์วก๊อกกินน้ำอย่างเงี้ยเอ้าไปขโมยเนี่ยนะขายได้เงินนะเนี่ย
อะไรทำนองนี้นะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ทีนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้มันเกิดที่โรงเรียนพัทลุงวิทยาคมนะ
ค่ะ ค่ะ
เลขที่100ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง ได้เกิดเหตุก๊อกน้ำทองเหลืองถ้วยชามข้าวสารและไข่ไก่
อืม ค่ะ ค่ะ
หายนะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ครูนะครับแล้วก็นักเรียนเป็นอย่างมากนะโดยเหตุที่เกิดจากขณะที่โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวเนี่ยนะเราไปฟังเสียงท่านผู้ในการนะครับที่อยู่ในรายการนี้อยู่นะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนและก็ผู้ปกครอง เรื่อง ครอบครัวอุ่นนะครับหลังจากเลิก
ครับอันนี้ก็เผื่อท่านผู้การก็ได้ฟังอย่างที่ว่านะของหายไปตอนที่จัดกิจกรรมนะซึ่งเรียกกันว่าเราเขาก็บอกว่าผู้ที่มาดำเนินผู้ที่เข้ามาก็เป็นพวกวัยรุ่นนะที่เข้ามาขโมยและมาในเวลากลางวันด้วย
ค่ะ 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 ไม่กลัวเลยนะปกติโจรจะมากลางคืนและนี่มากลางวัน
ก็ ไม่กลัว ผมบอกแม่ถ้ามากลางคืนแล้วมันมองไม่เห็น
มองไม่เห็น
<laughs> มากลางวันสดี
<laughs> ไม่กลางวันในนี้คือเป็นวันหยุดไงนักเรียนไม่อยู่ครูไม่อยู่ภารโรงไม่อยู่
วันหยุดไง ครับเป็นวันหยุดนะ แล้วก็มาเกิดไม่ใช่นั่นนะเกิดโรงเรียนใกล้ๆอีกหลายแห่งด้วยนะเช่นโรงเรียนใกล้เคียงรวมประมาณ10
ค่ะ
แห่งนะ
ค่ะ
โรงเรียนวัดควนแร่
ค่ะ
โรงเรียนวัดบ้านสวนและโรงเรียนทองแล้ว
ค่ะ
ก็วัดประดู่อีกอ่ะมันเกิดตรงนั้นกันตั้งหลายอันที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ แสดงว่าโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยห้องน้ำก็น่าจะเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าขโมยทั้งจากในห้องครัวห้องพักครู
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนห้องน้ำด้วยโอ้โหได้ไปตั้งเยอะแยะ
ครับ ครับก็เรื่องนี้ก็เลยบอกว่าขอให้ตำรวจช่วยตามหน่อย
ต้องติดตามจับกุมให้ได้ ค่ะ
นะติดตามมาแต่แม้ครูที่โรงเรียนนี้ก็อยู่ไปเป็นสุขแล้ว
เหมือนที่เราดูในภาพไงขโมยตัวก๊อกทองเหลืองไปที่นี่ก็น้ำพุ่งจากท่อมาเลยที่เนี้ยที่เนี้ยโอ้โห
ครับ ต้อง ทั้งวันเลยเดี๋ยวก็น้ำแห้งหน้านี้ไม่มีน้ำจะกินด้วย
ใช่
เด็กก็จะลำบากนะ
ค่ะต้องรีบดูแลนะคะแล้วก็รีบจับ
ต้องรีบดูแลเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามเสีย
วัยรุ่น ที่มาขโมยทั้งชายและหญิงสองคนนี้แหละ
ก็คือมากลางวันนะในกลางวัน
ทีนี้เดี๋ยวต้องเฝ้ายามละจัดเวรยามนะคะอันนี้เป็นเรื่องของขโมยเหมือนกันน้องนุ้ย
ก็ยาม ไม่งั้น นะ
แต่ว่าที่น่าแปลกใจอ่านข่าวนี้แล้วก็ ขโมยอะไรไม่ขโมยนะ
ครับ
ขโมยน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น ก็คือน้ำยาที่ล้างความสะอาดของ
อืม
จุดซ่อนเร้นของผู้หญิงนี่แหละนะ
อ๋อ
เอาไปเยอะด้วยนะ
เออ
รวมมองกันแล้วก็เป็นหมื่นรายการ
อ๋อ
นะเหตุ
ก็แสดงว่าเขาต้องการจะเอาไปใช้เองเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะขโมยเป็นผู้ชายนะ
<laughs> อ่า
เหตุการณ์นี้ค่ะในส่วนของตำรวจพิสูจน์หลักฐาน4นะคะตำรวจสืบสวนสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นค่ะเขาก็เข้าตรวจสอบภายในคลินิกหมอชาตรีนะคะที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่
ครับ ครับ
243/5 ถนนรอบเมืองตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนี่ยค่ะหลังจากที่ได้รับแจ้งจากนายแพทย์ชาตรีเมธาธราทิพย์นะคะเจ้าของคลินิกว่าถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนนะงัดเข้ามาในบ้านของตัวเองนี่แหละงัดประตูบ้านแล้วก็เข้ามาลักทรัพย์ขโมยของมีค่าไปหลายรายการด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จากที่ทางเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบเนี่ยพบว่าคนร้ายเนี่ยได้งัดเข้าบริเวณประตูด้านข้างของร้านจากนั้นเนี่ยก็ขโมยสิ่งของในร้านหลายรายการนะนอกจากนี้ไปรื้อค้นตู้โชว์ยาเฉพาะทางสูตินารีนะ
ครับ ครับ
ก็ขโมยน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นนี่แหละที่เราบอกไปนะคะแล้วก็มียาลดหน้าท้องลายด้วยเอ๊ะหรือว่าภรรยาของคนร้ายคนนี้ท้องลายนะแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นบ่อยๆด้วยก็เลยขโมยไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ย20
ครับ เออ <laughs>
กว่ารายการนะลุงนุ้ยนะนอกจากนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยก็ยังไปค้นลิ้นชักนะขโมยโทรศัพท์มือถือไป2
อ๋อครับ อืม
เครื่องนะ
ครับ
รวมทั้งเงินเหรียญ10 บาทเนี่ยคงจะเอาไว้ทอนนะก็รวมแล้วประมาณ200
เออ
บาทรวมมูลค่าทั้งหมดที่ขโมยไปอ่ะคุณผู้ชมคะฉกไปตั้ง 40,000 บาทด้วยกันนะไม่น้อยเลยนะแต่ว่าโชคดีมากที่ทางร้านนี่มีกล้องวงจรปิดก็เลยสามารถจับภาพคนร้ายได้ว่าเป็นชายร่างท้วมอายุประมาณ
ครับ เออ
30-35 ปีนะสูงประมาณ 165 เซนติเมตรผมสั้นสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวกางเกงขายาวด้วยนะคะซึ่งในส่วนของผู้เสียหายคุณศิรินาถเมธาธราทิพย์เนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลเหมือนกันว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามาขโมยของในร้านเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ
อืมครับ เออ ครับ
คือคนร้ายน่าจะประสงค์ทรัพย์สินอย่างอื่นแต่ว่าเพื่อเข้ามาแล้วก็
แล้วก็จะมีรั้วสีขาว พ้นรั้วสีฟ้าไปก่อนครับ
ไม่มีทรัพย์สินที่ สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้
พอพ้นรั้วแนวบ้านคนปั๊บมันจะมีเหมือนเป็นป่าหญ้าคา
ก็คงจะเอาไปเฉพาะที่แบบว่าตัวเองต้องการใช้จริงๆ
เลยป่าหญ้าคามานิดนึง
ค่ะ
น้ำยาอะไรครับที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเราอะครับที่คนร้ายเอาไป
ขวามือมีซอยพอเลี้ยวขวาแล้วเนี่ยมองตรงไปจะมีบ้าน
เป็น
พอดี
มีรั้วสีขาว
ยาตัวไหนครับ
คลินิกเป็นคลินิกคุณหมอสูไงคะก็จะมีน้ำยาส่วนล้างช่องคลอดน้ำยาเจลหล่อลื่นอย่างเงี้ยค่ะ
สูงๆครับ ครับกดออดหน้าบ้านหลังนั้นเลยครับ
ที่จะหายไป
ครับ
ก็นี่ก็คือในส่วนของผู้เสียหายนะคะเดี๋ยวทางเจ้าที่ตำรวจจะมีการติดตามจับกุมแหละเพราะว่าอย่างน้อยมีกล้องวงจรปิดก็น่าจะจับโจรคนร้ายคนนี้ได้เพราะว่ามีรูปร่างท้วมนะคะแต่ก็
เออ ใช่ ครับ อืม
ขโมยขโจรนี้ไม่เลือกเลยนะเจออะไรที่ขโมยได้เอาไปหมดเลยอ่ะ
ไม่ใช่คือเขา นี่ลุงนุ้ยตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาจไม่รู้ก็ได้น้ำยาเนี่ยมันใช้ทำอะไรนะฮะ
ค่ะ ก็ล้างจุดซ่อนเร้นผู้หญิงให้สะอาดไงเขาอาจจะไปขายต่อก็ได้
ก็เลยขโมยไปเอาไปก่อน ก็แกไม่รู้ไงแกอาจจะคิดว่าเป็นน้ำยาล้างปากก็ได้นะ
<laughs> หวังว่าจะไม่กินนะ
เมื่อกี้นะ
โอเคค่ะให้จับให้ได้แล้วกัน
นะ ครับ
ค่ะ
นั่นคือส่วนหนึ่งนะ
ค่ะ
ทีนี้เราคิดว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องดูแลกันให้ดีนะแล้วก็ต้องคิดถึงเรื่อง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ต้องจับขโมยขโจรให้ได้นะไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในช่วงนี้ก็คือเป็นเรื่องของคนร้ายแหละเอามาฝากคุณผู้ชมของเราค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเด็ดนอกวงนะคะปรากฏว่าตอนนี้อากาศที่ทางภาคเหนือหนาวเย็นแล้วค่ะหลายหลายคนนี่แห่เที่ยวที่จังหวัดน่านเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
นะ ครับ ครับ
วงเล่าเม้าข่าว